You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop.
ความเดิมตอนที่แล้วเราอยู่ที่กรุงบาเวส เราจะเดินทางไปที่พนมเปญแล้วเราจะไปต่อที่เมืองศรีหนุวิลประเทศกัมพูชากันนะครับ
เป็นตลาดทั่วไปอะเนาะ
ก็ดูเบื้องต้นเนาะ ส่วนมากก็ทั่วๆไปก็จะเป็นแนวแบบ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็จะมีของขายเป็นของพื้นเมืองเขาเองอะนะ
ของแบบ กัมพูชาแล้วก็เป็นของเวียดนามเนาะ โน่นคราวที่เราไปเล่นมา ถามพี่เขาก็บอกว่าคราวเนี่ยคนมาเล่นเยอะสุดแล้ว
ซี่อันนี้กาแล็กซี่
อ่ามีกาแล็กซี่
อันนี้กาแล็กซี่อินเตอร์เนชั่นแนล
อ่ามี
อ่าอันนี้ก็คาสิโนแต่ว่าชื่ออะไรเอ่ย
คาสิโน พายุเข้าเนาะฝนตกเนาะ
ตรงไปคาสิโน อายุเข้าตรงนี้พอดีเลย
อ่า
ผลเลยเยอะเลย
ของทำมาหากินเนาะ
บรรยากาศยามเช้านี่นะครับกับบรรยากาศยามเช้า
อ่า
ที่บอเวสนะบาเวสบาเวส
ฝั่งนู้นก็จะมีคนมาขายของเนาะ
เอ๊ตรงนู้นมีคนมาขายของด้วย
อ่าเข้าไปในเมืองก็ไปทางนี้ อ่าไปทางนี้
ตรงนี้ก็จะเข้าไปในเมืองนะครับเข้าไปใน
ใช่ ก็จะมีคาสิโนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมีมีเยอะเนาะ
ใช่แล้ว
มีคาสิโนเยอะ ไปเดี๋ยวเราจะไป
โอเค
เราจะไปที่พนมเปญแล้วเราจะไปที่ศรีหนุเนาะวันนี้เนาะ
ใช่แล้วครับผม เราจะเดินทางกันต่อนะครับกับการไปพนมเปญและ ศรีหนุวิลนะฮะแล้วออกด่าน จังหวัด
ตราดอ่า
ตราดนะครับผมไปกันครับด้วยรถยนต์ของเรานะฮะคู่ใจ Honda บี โอ นะครับ
จำเรียบสู้ นี่นะคะ ระหว่างทางที่เราไป จะไปเอ่อ พนมเปญนะคะ อันนี้อะไรป้า บล็อกบล็อก กินได้ไหม บล็อกพันปราม อืม มันเป็นเหมือนข้าวเนาะ กินกินได้เลยใช่ไหม อืม มันเป็นเหมือนข้าว อืม เป็นเหมือนแบบ ข้าวแบบ แห้งแล้วอ่ะอร่อยกรอบ เดี๋ยวจะซื้อปลาเขาสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบตังค์ก่อนที่เราจะไปพนมเปญนะคะ เราจะลองซื้อป้าเขากินดู มันเป็นข้าว กินได้เลยไหม
មក
กินได้เลย
ឆ្ងាញ់
จะงั้นอืมเดี๋ยวเราจะลองซื้อป้าเขาดู วันดอลลาร์ ลองดู โอ้โห เขาให้เยอะมากเลย
อะไรอ่ะ อะไรเอาเท่าไหร่ให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้มันเป็นข้าวแบบกรอบๆ ให้ไปวันดอลลาร์ เขาตักไม่หยุดเลย
เหรอ
อืมลองกินดูดิ
ស្រួយ ឡងស្រួយឆ្ងាញ់អូយ
อืม อ่าป้า อ่าช่างงัน
ងាញ់
ช่างงัน อืม กินได้เลยใช่ไหม
ចាចា
อืม
ច្បាច់ចេកទិញចេកមក
คนไทยคนไทย
ใช่ มันเป็นเหมือนซีเรียลนะทุกคน เนี่ย
เอาเหรอ
มันเป็นเหมือนซีเรียลข้าวอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
នេះហ្នឹងនំលាយ បងនំលាយឆ្ងាញ់
นมเรียก อ่ะซีเรียลข้าว เนี่ย
បាយគាត់មួយជួយ
ยังไงอ่ะ
กรอบๆกินได้เลย ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนข้าวเม่าไปตากแห้งอ่ะ ข้าวเม่าไปตากแห้งอ่ะ เป็นเหมือนข้าวเม่าอ่ะ แต่ว่า
อะไรอ่ะ
ตากแห้งมาแล้ว เป็นเหมือนซีเรียล
เออ แต่ไปหมดทุกเมืองเลยนะมึง
วันดอลลาร์
เอ๊ไปได้มาไปได้มาได้หอยมานี่ทีเด็ด
ลองดู โอ้โห ของเด็ดมากเลย
หอยหอยได้มาห้าพันได้บัวอีกเออ
เอาแล้วไม่เอาแบบไม่เผ็ดเหรอ
ไม่มี
เหรอ ไม่แบบเผ็ด อ่าลองชิมดูป้าเขาให้ชิม
นี่เลยอะ
ហូបអត់
อ๋อ
ช่างงัน
ញ៉ាំ
ไม่รู้มันคืออะไรนะครับเพื่อนๆชาวกัมพูชาถ้ารู้ก็เม้มมาหน่อยนะฮะว่ามันคืออะไร
อืมมันเป็นขนมกัมพูชา เหมือนเหมือนข้าวตอกแตกที่บ้านเราอ่ะ
เอาเหรอ เนี่ยนะ
อ่าบุญกายศาสตร์อ่ะ
โอ้โห
แต่กายศาสตร์แบบไทยบ้านอ่ะ อืม
พอแล้วล่ะ
อืม โอเค
โอเค
ចាអរគុណ
เอา
อ๋อคุณอ๋อคุณ
អរគុណចា
โอเคขอบคุณ
มันจะออกหวานๆหน่อยเนาะ
เออ
เออ เหมือนกายศาสตร์แบบไทยบ้านบ้านเราอ่ะ
เออ
ที่แม่เขาทำอ่ะ
นี่นี่นี่ดูดิ ดูดิ สุดยอด
แปลกมากเลยมีแต่ของแปลก
ได้แต่หอยได้อะไรมาเต็มเลย ไป ไปกันต่อนะครับโอเคแค่นี้ก่อน
ไปเดินทางพนมเปญเนาะ
พนมเปญพนมเปญสีหนุวิว
สีหนุวิวไป
นี่เรามาเจอกันที่ร้านนะฮะเป็นร้านทางไปห
เยอะมากเลยอันนี้
น้าด่านนะฮะเบาะ
นี่โปมจิ้งหรีด
บาเวสนะฮะ ก็จะเป็นพวกแบบ ขี้โป่ม
อืม
ไข่นกกระทา
อันนี้อันนี้มีเม็ดด้วยเม็ดเม็ดไอ้
อืม เม็ดอัลมอนด์เม็ดถั่ว
ไม่ไม่เม็ด
เม็ดทานตะวัน
เม็ดฟักทอง
อ๋อฟักทอง ดูดิมีนกนกนกก็มี
นกก็มีไม่รู้นกอะไร
เออ ไรว่าตัวนี้ตัวเท่ากันไหม
ตัวเท่ากันแต่ทำคนละแบบกันพี่นัท
เอาแบบไหน
เอาแบบทอดบน แล้วก็มีขนมเวียดนามนะ เป็นของฝากส้มโอมีหมดเลย อันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเรายังไม่เคยซื้อ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร น่าจะเป็นข้าวต้มมัดหรือเปล่า ยังไม่เคยกินเขาทำไว้สวยมากเลย จอด จอดกันแบบสไตล์แบบเวียดนาม
อืม นี่ครับเราซื้อกันหมื่น
นี่ไง ขนมเหมือนป้าขายอ่ะ
อ่ะเราซื้อกันหมื่นหนึ่งนี่นี่ซื้อหมื่นหนึ่ง
អមមានអាធំតែខ្ញុំញ៉ាំមកលក់
หมื่นหนึ่งก็ประมาณสักเก้าสิบบาทเก้าสิบสองบาท
อ่ะ อ่ะดูสิ
อืม
ซื้อหมื่นหนึ่งอ่ะไป
ยังไม่ถึงร้อย
อืม เออ
อ้าว น้องเขามาขายเนาะ
ว่าทำไมน้อยจังเลยอ่ะ อืม ซื้อหมื่นหนึ่งนะฮะหมื่นหนึ่งหมื่น เอ๊ะไป นี่นะฮะหมื่นหนึ่งได้เท่านี้
เก้าสิบบาทเหรอ
เออ
โอ้ได้น้อยมากเลยอะ
เออได้น้อยจังเลยอ่ะ
นับผิดเปล่าคุณ
ไม่ผิดไรหมื่นหนึ่ง
ให้แบงค์อะไรไป
แบงค์ห้าพันกับแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยไปกี่ใบ
เออไว้ห้าพันห้าเองอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เออว่ะเอาแค่นี้แหละมา
เออ ห้าสิบบาทเอาแค่นี้แหละมันมัน
ไปลองดูลองดู
ของกินเยอะแล้ว
ไป
เออ บายบาย
ก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะขายอยู่ทั่วไปหมดเลย
ใช่ประมาณประมาณไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหมื่นเนาะเก้าสิบ
อ่า
ห้าห้าสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาท ประมาณห้าสิบบาทอืม ประมาณห้าสิบบาท
ไป
อืมไม่ใช่หมื่นหรอก คุณนับผิดเองอ่ะ
อืม
อืม
ซื้อที่หน้าด่านดีฝ่า
ไป
ได้เยอะฝ่า
อืม ไป ไปกันต่อ ไม่เป็นไรเราแวะดูไงว่าข้างทางมัน
เป็นยังไง
มันขายแบบเนี้ยของฝากเนี้ย
เนี่ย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 เต็มไปหมดเลย
ร้านเลยเหมือนกันหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่เนี่ย
แต่ราคาค่อนข้างแพงหน่อย
ก็ค่าครองชีพที่นี่สูง
อืม
อ่า
ใช่ใช่
เขาก็ขายตามค่าครองชีพเขาแหละ
ครับ
อืมเป็นร้านขายของฝากหมดไง
แต่ถนนดีเนาะที่นี่เนาะที่กัมพูชาถนนดีหมดเลยต้องให้เป็นเบอร์ต้นๆเลย
ถนนดี ถนนดี
ในแถวเอเชียบ้านเรา
เมื่อเทียบกับลาวถนนดีเทียบ
อืม เทียบกับไทยบ้านนอกอันนี้ก็ดีกว่าอีก
ใช่เทียบกับไทยบ้านนอกเราก็ดีกว่าอีก
เออ
เออ
ยังไม่เจอหลุมเลยเนี่ย
นี่ไง
ขี่มาเป็นร้อยโลแล้วเนี่ย
จะเป็นร้านขายของฝากหมดเลยสองข้างทาง
อ๋อเต็มเลยดูดิมีมาลง่แมลงเต็มเลย
นี ร้านเหมือนกันหมด
เออ
โอ้เป็นงานแข่งเรือเนาะน่าจะปูประมาณลอยกระทงเลยแหละ
นี่ งานแข่งเรือที่กัมพูชานะครับ
ยาว
เฮ้มือพาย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 
มากันเป็นทีมเลยดิ
ไปโบกโบกมือหน่อย โอ้มอไซค์เพียบ ไปไป
นี่นะครับนี่นะครับเราอยู่กันที่พนมเปญเนาะพนมเปญ นี่ที่พนมเปญเนี่ยขายเนื้อจระเข้นะฮะอย่างนี้นะฮะที่เขาเรียกว่าบ้องตันหรือเปล่าไม่ใช่อาจจะเป็นขา
นี่แขนขามัน
อ่าแขนขามัน
สดมากเลยอ่ะ
นี่แขนขาจริงๆหยิบดู โอ้โห
สดมาก
เออ เอาไปตุ๋นเอาไปดองยาจีนได้เลยนะฮะเนื้อก็มีโอ้โหสุดยอด
เออ เหมือนก็อดซิลล่าเลย ดูดิ มาดูใกล้ๆกัน
<laughs> โอ้โหเอามือแหย่ไปตรงปากมันหน่อยกัดเปล่า โอ้โห เราอยู่กันที่พนมเปญนะฮะที่พนมเปญมีขายเนื้อจระเข้แบบนี้นะครับข้างทางเต็มไปหมดเลยนะครับผม โอ้โห นี่ผมเห็นอะไรเห็นนะอย่างนะเนื้อจระเข้แดดเดียว
จระเข้แดด
My God โอ้โห แล้วดูขายนะครับเนื้อจระเข้แดดเดียว ยาวไปยันนู่นนะเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โห เต็มไปหมดเลย สุดยอดมากๆ โอ้โห อืมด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 ูอะไรดมดู
อือหือสดสุดๆเลย
อือ
โบกหน่อย
นี่นี่นี่โบก bye bye หน่อย bye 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 กับจระเข้นะฮะขาจระเข้ที่พนมเปญนะครับ เหมือนเดิมครับเราขับรถเก๋งมานะฮะ Honda บี โอ นะครับ
เราจะไปเอ่อ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่
ที่ฮานุเนาะ
สีหนุกับทางด่วนใหม่นะฮะของประเทศกัมพูชา
อ่าเมือง อ่า ใช่ใช่
ที่ ไปสีหนุวิวนะฮะโอเคครับวันนี้รถเยอะนะครับกลางวันแดดร้อนมาก
ใช่
โอเคครับดี
ข้างทางมีขายเต็มเลยเนาะจระเข้เนาะ
ใช่เลยโอเคครับไปกันก่อนนะครับแดดร้อนไปดูที่ต่อไปว่ามีอะไรแปลกๆดูมากับช่อง Tourthaibaan ได้เห็นอะไรที่มันแปลกๆดิบๆแบบนี้นะครับ เอ้ จระเข้กินเบียร์ <laughs> บ๊ายบาย
เรื่องจระเข้เป็น
นี่ร้านนี้ก็มีเนาะ
โอ้ย
จระเข้แดดเดียว
และลิ้นจระเข้ก็มีอ่ะ
มีอันนี้เป็นเป็นบ้องโอ้อันนี้สดมากเลยป้ากำลังแล่เลย
แล้วขายหน่อยนี่นะครับกับลูกชิ้นทอดนะฮะนี่นี่นี่เอ๊ะ ซู ชูทูไก่ทอดนะฮะไก่ทอดที่พนมเปญนี่เขาเป็นอย่างนี้เลยผมเห็นแบบนี้เยอะนะฮะหลายร้านเลย หลายร้านหลายร้าน เขาเขาอุ่นๆไว้แล้วก็มาทอดใหม่สดๆให้เรานะฮะ เน่เน่เน่ เราอยู่ที่พนมเปญเนาะพนมเปญ เราอยู่ใจกลางสี่แยกเลยนะครับอยู่แถวพนมเปญนี่แหละครับกำลังจะมุ่งหน้าไป ศรีหนุวิล ก็เป็นตู้กระจกนะฮะแต่ว่าฝุ่นเยอะหน่อย น่ากินดีครับทอดใหม่ๆทอดร้อนๆเลย โอเคครับ ไปกันต่อนะครับกับ Tourthaibaan ครับผม นี่นะครับคือความยิ่งใหญ่ของกัมพูชานะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทางด่วนที่กัมพูชาเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจากกรุงพนมเปญไปถึงศรีหนุวิลจากศรีหนุวิลไปตัวจังหวัดตราดนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นจุดพักรถนะฮะ เป็นจุดพักรถนี่ครับมากับรถคู่ใจ Honda บี โอ เหมือนเดิมนะครับ
เป็นจุดพักรถใหญ่เลยเนาะ
อ่า
กำลังสร้างใหม่เลยมีที่ขายของอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่เสร็จมันใหม่อยู่
ใช่
เพราะจะมีห้องน้ำไม่เข้าข้างในนี้
ก็มีภาษาจีนด้วย มีภาษาจีน
น่าจะเป็นบริษัทจีนเข้ามาสร้างให้เนาะ
ใช่ครับผมห้องน้ำห้องท่าสะอาดครับทุกอย่างยังใหม่อยู่นะครับ
ค่ะ เป็นแบบนั่ง
อ่า
นั่งกับพื้นแต่ว่าตีนเหยียบ
เป็นแบบนั่งกับพื้นนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่านั่งยองๆกันแหละ
อืม นั่งยอง
อ่าชักโครกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็โอเคครับบรรยากาศดีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับอากาศดีมากๆเลยครับผมอ่าลองดูโดยรอบนะฮะ คนมาเที่ยวกันเยอะมีรถมีรถโดยสารผ่านมาด้วย
ใช่
มาจากพนมเปญเพื่อไปศรีหนุวิลเมืองติดทะเลเมืองนี้
ใช่
เมืองติดทะเลนะฮะเมืองนี้เป็นเมืองติดทะเล
เหมือนเราไปเที่ยวทะเลเนาะคนก็เหมือนไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลกันอะ
ใช่ผู้คนตื่นเต้นกันน่าดูเลยพอลงรถมาปุ๊บเขาก็จะถ่ายรูปนู่นนี่นั่นกับครอบครัวเขานะครับ
อืม
เพราะว่าตรงนี้อย่างว่าแหละครับกัมพูชา
มันใหม่อยู่เนาะ
ทางด่วนตรงนี้เป็นทางด่วนที่ใหม่และเร็วที่สุดย่นระยะเวลาการเดินทางจากห้าชั่วโมงเพื่อไปศรีหนุวิลใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
ใหม่มากเลย
สบายสะดวกสบายและรวดเร็วนะครับผมในการเดินทางท่านใดท่องเที่ยวนะฮะจากจังหวัดจันทบุรีมามาจังหวัดตราดและข้ามมาทางนี้เพื่อจะไปพนมเปญง่ายมากครับผมโอเคครับขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วเจอกันที่ เมืองติดทะเลศรีหนุวิลโอเคครับไปกัน
นี่เรามาบ่อนนี้กันเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 
ให้ช่องทัวร์ไทยบ้านด้วยนะ
ให้ช่อง ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับยู